สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่ตู้ hu tao จะหมดไปนะฮะ ผมก็อยากได้เธอนะนะ จากนั้นเราจะมาเปิดกาชา รอบสุดท้ายเพื่อที่จะได้การันตี hu tao นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติให้ดูนะฮะ อยู่ไหนนะหน้าที่ได้ให้เราล่าสุด อันนี้ สิบเอ็ดหน้าคูณหก หกสิบหก สิบหก หกสิบเก้า ผมเปิดไปทั้งหมด เอ้ย เดี๋ยวนะ ใช่ไหมเออ ใช่ ผมเปิดไปทั้งหมด หกสิบเก้า โลแล้วตอนนี้ ซึ่งผมจะเปิดเพิ่มอีก สิบ โล กลายเป็น เจ็ดสิบเก้า แล้วเราจะมาดูกันว่าผมจะได้ hu tao หรือเปล่านะครับ ขอแลกของก่อนเลย โอ้โห ไม่อยากใช้เศษใหญ่เลยอะ อยากเก็บเศษใหญ่ไว้นะ ไม่ไม่ไม่เป็นไร เพื่อ hu tao ทำได้เว้ย มา ขอร้องละ โลที่เจ็ดสิบเก้า ออกแค่เหอะ จริงๆ โอเคครับ <sighs> อย่างน้อยเธอก็ออกให้ผมแล้วนะฮะ ก่อนที่มันจะหมดเวลาของตู้นี้หายไปแล้วผมจะไม่มีวันเปิดได้เธออีกเลยนะฮะ หลังจากตู้ฮูต่อไปก็จะเป็นตู้เวนติกับตู้ชายนะครับ ซึ่งผมจะเก็บเพชรไว้ยาวๆเลย และจะไม่เปิดอะไรอีกเลยนะ หลังจากนั้น ไม่ไม่แน่ว่าอนาคตผมอาจจะทำคลิปเปิดตู้อาวุธที่เป็นธนูห้าดาวของเวนติก็ได้นะ ผมก็สนอยู่นะธนูห้าดาว อืม โอเค แล้วเจอกันนะครับตู้ hu tao เดี๋ยวผมขอ เอามาเดินเล่นสักนิดนึงดีกว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีให้เท่านี้แหละครับท่านผู้ชม ผมมาเปิดกาชา hu tao เพื่อเอา hu tao นะฮะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นละ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ